พลาสติกมีกี่ประเภท แบบไหนขายได้ แยกยังไงให้ขายแพง คู่มือแยกขยะกับก้องกรีนกรีนตอนแยกขยะพลาสติก พลาสติกเป็นขยะรีไซเคิลที่ขายได้ง่ายนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ แต่ถ้าเราแยกทิ้งให้ถูกวิธีนะครับ น้องๆพลาสติกเหล่านี้จะสามารถรีไซเคิลหมุนเวียนกลับมาเป็นเสื้อผ้ารองเท้าข้าวของเครื่องใช้วัสดุก่อสร้างได้อีกมากมายเลยครับ น้องๆพลาสติกนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ประเภทที่หนึ่งครับขวด พี อี ที เบอร์หนึ่งนะครับ ก็เราก็จะพบเห็นอย่างมากเลยนะครับ ก็คือขวดน้ำดื่มแบบนี้ หรือขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะครับ ลักษณะเฉพาะของเขาก็คือเป็นขวดใสๆสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตที่ก้นขวดครับ จะมีสัญลักษณ์ รีไซเคิล ที่เป็นเบอร์หนึ่ง ส่วนวิธีทิ้งครับ ง่ายมากเลย ก็แค่เทน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็บิดขวดให้เล็กที่สุดครับ เมื่อได้ขนาดเล็กจิ๋วแบบนี้แล้วนะครับ แล้วจะเอาถุงแบบนี้นะครับ ใส่ถุงใสๆให้พี่เขาได้เห็นนะครับ ให้พี่รถขยะก็ได้ พี่รถขยะเขาจะแยกไว้นะครับ แล้วก็ไปขายต่อ หรือจะเอาไปขายเองตามร้านขายของเก่าก็ได้ หรือจะเอาไปบริจาคให้กับศาลาว่าการกทม และสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขต ทั่วกรุงเทพมหานครก็ได้นะครับ ขวดพลาสติกสีๆแบบนี้ หรือแก้วกาแฟสวยๆใสๆแบบนี้ พลิกดูที่ก้นเนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ พี อี ที เบอร์หนึ่งเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกรับซื้อหรือว่ารับไปรีไซเคิลแพร่หลายมากนัก สิ่งที่พี่ก้องแนะนำสำหรับน้องขวดสีนี้กับแก้วกาแฟ พี อี ที เบอร์หนึ่งนี้ก็คืออาจจะส่งไปทำพลังงานกับ เอ็น สิบห้า เทคโนโลยีนะครับ หรือจะส่งไปรีไซเคิลกับควอลี่กลุ่มที่สองคือประเภทพลาสติกขุ่นกระทึบครับ แยกง่ายๆแบบนี้ละกัน เมื่อกี้ใส อันนี้ขุ่นกระทึบนะครับ เหนียวเหนียวด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นพวก
ขวดนมพาสเจอร์ไรส์นะครับแกลลอนนมนะครับสีขุ่นๆแบบนี้ หรือจะเป็นพวกขวดนมที่เป็นแบบขวดขาวๆแบบนี้นะครับอย่างนี้ก็ได้กลุ่มเดียวกัน
หรือจะเป็นพวกข้าวกล่องที่ซื้อตามเซเว่นนะครับ กล่องขาวๆแบบนี้
หรือจะเป็นพวกขวดแชมพูขวดแป้งแบบนี้นะครับหรือแม้แต่
แก้วกาแฟนะครับของ All Cafe เนี่ยนะครับ ที่เป็นสีขุ่นๆแบบนี้นะครับ วิธีสังเกตก็คือที่ก้นครับ จะมีสัญลักษณ์ รีไซเคิล เบอร์สอง เอช ดี พี อี และเบอร์ห้า พี พี ครับ ขายได้ รีไซเคิลได้ครับ จะเอาไปขายที่ร้านขายของเก่า หรือจะเอาไปบริจาคตามห้างต่างๆ ที่จุดรับขยะรีไซเคิลก็ได้เช่นกันครับ พลาสติกประเภทที่สามครับ พลาสติกยืด พลาสติกประเภทนี้ครับ ส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของฟิล์มนะครับ และของถุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฟิล์มที่ใช้ห่อของนะครับ
หรือว่านี่เวลาเราซื้อทิชชู่มายกแพ็คเนี่ยนะครับก็จะมีฟิล์มห่อแบบนี้นะถุงที่มันแบบเหนียวเหนียวอะยืดๆแบบนี้นะครับนี่ฮะเรา เอฟ ของมานะครับ bubble กันกระแทกนี่ล้นบ้านแล้วอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มพลาสติกยืดเช่นเดียวกันนะครับและที่คุ้นเคยมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ
ถุงพลาสติก ถุงหูหิ้ว ถุงช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มพลาสติกยืดเหมือนกัน ลองดึงยืดเขาดูครับ วิธีการทดสอบว่าอันไหนอยู่ในกลุ่มพลาสติกยืดบ้างนะครับ ใช้นิ้วโป้งเนี่ยดึงยืดเขาออกมาแบบนี้ นะครับถ้ายืดได้แบบนี้นะครับรวมกันไว้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่จะรับถุงพลาสติกเนี่ยนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการรับถุงพลาสติกก่อนนะครับด้วยการใช้กระเป๋าของเราถุงผ้าของเรานะครับหลีกเลี่ยงที่จะใช้ถุงพลาสติกให้ได้มากที่สุดนะครับหรือเมื่อรับมาแล้วนะครับก็พยายามใช้เขาให้ได้มากที่สุดใช้ซ้ำให้ได้นานๆที่สุดนะครับแล้วเราสามารถบริจาคเพื่อไปรีไซเคิลได้ที่โครงการวนครับเขาจะมีตู้รับบริจาคพลาสติกยืดนะครับอยู่ตามห้างสรรพสินค้าหลายที่เลยนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code หาจุดรับโครงการวนใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับพลาสติกยืดส่งไปรีไซเคิลได้ครับพลาสติกประเภทต่อมาครับพลาสติกกรอบครับผมหรือว่าถ้าเราพลิกดูเนี่ยนะครับจะเห็นสัญลักษณ์รีไซเคิลเบอร์หกเขียนว่า พี เอส ครับอันนี้ก็รวบรวมกันไว้อย่าไปปนกับพลาสติกประเภทอื่นๆนะครับส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของช้อนส้อมแล้วก็กล่องอาหารใสๆแบบนี้นะครับวิธีการดูก็คือถ้าบีบแล้วมันจะกรอบมากนะครับ อันนี้คือพลาสติกประเภทกรอบเบอร์หก พี เอส นะครับขายเนี่ยไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่หรอกเพราะว่าน้ำหนักเบานะครับแต่ว่าเราสามารถส่งไปรีไซเคิลได้ที่ Quali ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม add ไลน์ Quali Circular ไปเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภาชนะอาหารหรือว่าช้อนส้อมอะไรก็ตามนะครับควรจะต้องทำความสะอาดก่อนส่งนะครับและพลาสติกประเภทสุดท้ายครับเบอร์เจ็ดก็คือประเภทอื่นๆอื่นๆนะครับอย่างเช่น แก้วกาแฟอีกแล้วแก้วกาแฟนี่มีหลายชนิดหลายเบอร์เลยกันนะครับลองพลิกดูที่ก้นให้ดีๆนะครับถ้าเราเจอสัญลักษณ์เบอร์เจ็ดและอันนี้ก็จะเขียนว่า พี แอล เอ นะครับก็ถือว่าเป็นพลาสติกอีกประเภทหนึ่งอาจจะยังไม่มีใครรับไปรีไซเคิลรับซื้ออย่างแพร่หลายนะครับแต่ว่าถ้าใครเจอพลาสติกประเภท พี แอล เอ แบบนี้นะครับรวบรวมกันไว้นะครับทำความสะอาดแล้วส่งไปบริจาคที่เพจ พี แอล เอ Plus ครับเขาจะหาทางนำพลาสติกประเภทนี้ไปรีไซเคิลให้ได้ครับเพื่อลดปัญหาพลาสติกตกค้างในธรรมชาติครับแต่ก่อนที่จะไปถึงการแยกขยะเนี่ยนะครับพี่ก้องอยากจะย้ำอีกทีนึงนะครับว่าพยายามหลีกเลี่ยงที่จะใช้พลาสติกโดยเฉพาะพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง single use plastic เนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงหรือใช้ให้น้อยที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับรับเข้ามาแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะใช้เขาซ้ำๆๆๆให้ได้หลายครั้งที่สุดนะครับให้เขาคุ้มค่ากับการที่เกิดมาเพราะว่าพลาสติกเนี่ยสามารถใช้งานได้หลายทีมากๆเลยนะครับคู่มือแยกขยะคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับฝากติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ